ไนท์ ธนสรชวนอ้วนรีเทิร์นรัศมีแขฟาดแข้งฟุตบอลในโครงการเตะสะท้านฟ้าเปิดพื้นที่ทุกเพศทุกวัยร่วมสนุกชิงเงินรางวัลกว่า 3,800,000 บาท เปิดโครงการกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับโครงการเตะสะท้านฟ้ามิติใหม่ของการเตะฟุตบอล 7 คนกันค่ะ โดยเครื่องดื่มอินเตอร์ดีพัทค่ะนำโดยนายธนสรเลิศลาภวรางกูลร่วมกับเครื่องดื่มคอมมานโดค่ะนำโดยคุณสินธนศักดิ์อัศราศรีค่ะ ภายในงานค่ะยังได้ยกทัพเหล่าศิลปินดาราค่ะ มาร่วมในการประเดิมในการเปิดโครงการครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ้วนรีเทิร์นค่ะรัศมีแขค่ะที่สมปองแชปวรากรแชมป์ณัฐรัตน์ค่ะและอีกมากมาย โดยโครงการเตะสะท้านฟ้าค่ะ จะเปิดรับผู้ที่สนใจทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดค่ะ ที่อยากจะมาร่วมสนุกชิงเงินรางวัลมูลค่ามากมายค่ะ กว่า 3,800,000 บาท นอกจากนี้ทางผู้จัดโครงการค่ะ ยังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่ากิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถมาร่วมแข่งขันได้ เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนค่ะ โดยจะประเดิมเปิดสนามแรกค่ะ ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ โดยผู้ที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ LINE @ฟุตบอลอินเตอร์ดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็จะเป็น วันแรกครับของการเปิดรับสมัคร โครงการฟุตบอลเตะสะท้านฟ้าระหว่างเครื่องดื่มอินเตอร์ดีพลัสกับเครื่องดื่มคอมมานโดนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกโดยที่จะมีดาราศิลปินมาร่วมงานกันเยอะแล้วก็จะมีนักเตะมาสมัครกันวันนี้ครับผมโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้โดยที่ ผมเครื่องดื่มในนามของเครื่องดื่มอินเตอร์ดีนะครับแล้วก็ คุณเก่งในนามของเครื่องดื่มคอมมานโดได้มีการคุยกันว่าเราจะจัดตั้งเขาเรียกเงินขึ้นมาส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือกับทีมนักกีฬาแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้รู้สึกว่ามาเตะบอลครั้งนี้แล้วก็กระชับมิตรครั้งนี้แล้วก็ให้ได้เงินกลับไปเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขามีส่วนในการเขาเรียกอะไรพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น
สำหรับโครงการนี้นะครับเตะสะท้านฟ้านะครับก็เป็นการอย่างที่คุณไนท์ได้เรียนนะครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างเครื่องดื่มอินเตอร์ดีกับคอมมานโดนะครับก็เห็นโอกาสนะครับว่า อยากให้ประชาชนนะครับหรือ พี่น้องคนไทยนะครับได้มีกิจกรรมดีๆนะครับมาสนุกสนานกันนะครับหลังจากที่เราก็ได้เครียดกันมาเยอะนะครับ
<laughs> ครับ
ก็มี
จะได้รีแลกซ์กัน
รีแลกซ์กันสนุกสนานครับ
นะครับ ใช่ครับเงินรางวัลตอนนี้เรา3 ล้านบาทเยอะไหมครับคุณแข
เยอะมากครับ
เพราะอะไรถึงเยอะคุณแข
ฮะ
เพราะอะไรถึงเยอะครับ
อ้าวสปอนเซอร์เราเต็มที่ไงครับต้องคอมมานโดแล้วก็ทางนี้อินเตอร์ดีครับ
ใช่ไหมฮะ ครับผมใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราคิดขึ้นมาคือว่าคนที่มาเตะโครงการนี้ได้เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่อายุ16จนถึง60เลยแล้วก็ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยแล้วก็คุณจะเป็นใครก็ได้ขอให้มันเตะในงานนี้ได้ที่1คุณเอาไปเลย3 ล้านเงินสดนะครับเงินสดๆนะครับ3 ล้านไม่ใช่ว่ามูลค่าของรางวัลรวม3 ล้านนะครับตอนแรกทาง คุณพี่อ้วนก็จะเตะด้วยไหมฮะ
คือจริงๆก็อยากจะเตะด้วยนะคะแต่ด้วยอายุ 60 กว่าแล้วมันเกิน <laughs> ก็เลยไม่ได้เตะนะคะแต่ว่าก็มาให้กำลังใจแล้วก็ชวนเชิญด้วยนะคะเพราะว่าการจัดกิจกรรมดีๆและเป็นการรวมตัวกันระหว่างอินเตอร์ดีแล้วก็คอมมานโดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าทั้งสองบริษัทนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะเป็นบริษัทที่ ค่อนข้างมาตรฐานเลยแล้วก็การมารวมตัวกันเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้คนรักการออกกำลังกายและก็สุขภาพที่ดีตามคอนเซปต์ของบริษัทเขาเลยเพราะฉะนั้นนี่เห็นด้วยเลยก็ต้องรีบมาร่วมงานเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเราเป็นเสียงเสียงหนึ่งในการชวนเชิญให้คนมาเตะบอลแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็มีเงินรางวัลสูงมากๆนะคะ3 ล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบออกมาชวนเชิญกันนะคะเพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกด้วยนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่วัยไหนก็แล้วแต่สามารถออกมาร่วมเตะได้แล้วเราลองมาดูกันนะว่าเพศไหนนะคะจะชนะทีมชาติก็อาจจะแพ้กระเทยหรืออาจแพ้นางงามก็ได้นะคะ
โอ้จริงๆถ้าแขมาก็ซีเรียสนะเพราะคนเล่นกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่แข รู้สึกได้แล้วก็รู้สึกดีด้วยนั่นก็คือโอกาสนะโอกาสที่ทางคอมมานโดแล้วก็อินเตอร์ดีได้มอบให้นะครับเพราะว่า น้อยคนนะฮะที่บางทีเราก็อาจจะเห็นว่าคนเนี่ยเตะบอลตามสนามต่างๆสนามนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วโอกาสที่จะได้มาอยู่ในการแข่งขันที่ แบบว่าเขาเรียกว่า มีเงินรางวัล เยอะขนาดนี้แล้วข้อกำหนดเนี่ยก็คือแทบไม่มีอะไรเลยจะเป็นเพศไหนก็ได้ ในอายุที่เรากำหนดไว้จะผสมทีมจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่คือโอกาสของทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วก็รักในกีฬาฟุตบอลนะฮะอย่าพลาดตรงนี้เลยครับ
เชื่อว่าอย่างนี้ค่ะเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยมีหลายๆคนที่มีฝีมือแล้วก็ยังไม่มีสนามลงนะคะสนามนี้ก็คือเปิดโอกาสจริงๆนะคะให้ทุกคนที่มีฝีมือหรือว่ามั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีใจที่จะต้องมีใจสู้นะคะก็อยากให้มาเพราะว่าเวทีนี้นอกจากจะ ได้ความแข็งแรงจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เงินรางวัลกลับบ้านซึ่งเป็นก้อนโตมหาศาลนะคะโดยอินเตอร์ดีกับคอมมานโดด้วยเนาะ
ก็ผมนะฮะก็คือขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับเครื่องดื่มอินเตอร์ดีแล้วก็เครื่องดื่มคอมมานโดนะครับใครที่สนใจโครงการเตะสะท้านฟ้าในครั้งนี้นะครับแจกเงินรางวัล3 ล้านเข้ามานะครับในเพจคอมมานโดก็ได้นะครับคอมมานโดไทยแลนด์แล้วก็ในเพจ Facebook อินเตอร์ดีพลัสนะครับ2อันหรือว่าตามในโลกโซเชียลได้เราจะเห็นแน่นอนครับเข้ามากดสมัครกันได้เลยเรายินดีต้อนรับนะครับทุกเพศทุกวัยแล้วก็อายุเท่าไหร่ก็ได้ขอให้คุณมีใจรักในเรื่องกีฬาคุณมาเลย ปีนี้ผมบอกก่อนว่าที่เราคุยกันแล้ว3 ล้านปีหน้านะครับมากกว่านี้ครับมากกว่านี้เยอะเลยนะครับขอบคุณครับผม